สวัสดีค่ะ FC ตอนนี้กับสาว Rissty พาเลาะเนาะ หลังจากที่สาว Rissty พาเลาะปลูกมันพันธุ์ระยอง 4 นะคะพี่น้อง 1 เดือนนะคะ มื้อนี้สาว Rissty พาเลาะก็มีโอกาสได้มาพรวนดินนะคะ มากำจัดวัชพืชหญ้านะคะ กับสาว Rissty นะคะ มื้อนี้มาเลาะเบิ่งมัน 1 เดือนสาว Rissty พาเลาะนะคะ หลังจากที่ปลูกไว้นะคะ อยู่ที่เขาเอิ้นว่ามันนาค่ะพี่น้องค่ะ มันนาเนาะ หน้าแล้งนะคะ กับสาว Rissty นะคะ มาเบิ่งค่ะ สาว Rissty พาเลาะพาย่างเบิ่งเนาะ สาว Rissty พาเลาะก็ภูมิใจแน่ ดีใจแน่เนาะ <laughs> ครั้งแรกของการปลูกมันของสาว Rissty เนาะค่ะ มันระยะสั้นเพิ่นว่าเนาะนะคะ ก็ขึ้นค่ะพี่น้องค่ะ งามค่ะ นะคะ แตกกอออกดีๆ ค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ ที่ FC ถามสาว Rissty ว่าเจ้าใส่ปุ๋ยเร่งรากนะคะ การเจริญเติบโตนะคะ สาว Rissty พาเลาะแบบอีสานบ้านๆ เนาะ <laughs> เร่งรากนะคะ ก็คือสาว Rissty พาเลาะก็ใส่เอ็มร้อยนะคะ พี่น้องค่ะ กับกะปินะคะ แล้วก็ชูรสนะคะ แล้วก็สปอนเซอร์นะคะ ผสมกันนะคะ สาว Rissty พาเลาะก็หมักนะคะ พี่น้อง หลังจากสาว Rissty พาเลาะหมักไว้อยู่ที่บ่โดนนะคะ สาว Rissty พาเลาะหมักไว้ 15 นาทีนะคะ แล้วก็เอาขึ้นนะคะ ขึ้นหมักที่ถุงกระสอบปุ๋ยนะคะ 1 คืนเนาะ สาว Rissty พาเลาะเฮ็ด 1 คืนลองเบิ่งนะคะ พี่น้องค่ะ นะคะ แล้วก็เอาขึ้นมาปลูกเบิ่งนะคะ หลังจากที่สาว Rissty พาเลาะทดลองเบิ่งแล้วนะคะ งามค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ แตกกอแบบสวยเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แตกออกกอใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ นะ นะ แตกนะคะ ใหญ่ค่ะ งามค่ะ แต่ละกอนะคะ สาว Rissty พาเลาะปลูกอยู่นี่เนาะ ทดลองเบิ่งปีแรกค่ะพี่น้องค่ะ งามค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ปีหน้าคาดว่า นี่ค่ะ คาดว่าจะเฮ็ดหลายนะคะ แต่ว่าปีนี้ลองเบิ่งส่ำนี้ซะก่อนค่ะพี่น้อง FC แต่ว่าก็งามค่ะ ผลผลิตนะคะ สาว Rissty พาเลาะแค่นี้ก็ดีใจค่ะ FC นะคะ 1 เดือนต่อไปนะคะ สาว Rissty พาเลาะจะถ่าย FC เบิ่งนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ